โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นสำหรับคุณพ่อ สำหรับคุณผู้ชายเบอร์มงคลดีๆ ในราคาพิเศษมีจำนวนจำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอออนออนไม่ได้ไปงานบุญนะคะ แต่ออนมาแสดงความยินดีกับผู้ชายคนนี้ค่ะ ว่าทำไมถึงเป็นผู้ชายคนนี้เต้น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 ด้วยความภาคภูมิใจมาก เพราะว่าออนเนี่ยออนจ่าหัวว่าอะไรรู้ไหมคะว่าผู้ชายที่ทำให้มีส่วนทำให้ออนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้น คือผู้ชายคนนี้ค่ะ ท่านอาจารย์พิศิฏฐ์ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจออนมาก เพราะว่าออนเปลี่ยนเบอร์กับท่านนั่นเองค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ อาจารย์เนี่ย ได้รางวัล อินทรีทองแต่แต่แต่ แต่แต่แต่นะคะ เพราะฉะนั้นมารู้จักกับอาจารย์หน่อยค่ะ ต้องบอกสวัสดีอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับคุณออนครับสวัสดีครับยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะครับ
โอ้ยดีใจมากเลยกับรางวัลอาจารย์ค่ะ วันนี้นะ ข่าวดีออนมาแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์พิศิฏฐ์นะคะ ด้วยความที่เมตตากับอาจารย์เนี่ยออนบอกว่าถ้าใคร อยากรู้ว่า ดีไม่ดี ทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ส่งเบอร์มาเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ดูข้อมูลพื้นฐาน
ดูให้กับ เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาดูในไลฟ์นี่นะครับว่าเบอร์ที่เพื่อนๆใช้อยู่เนี่ย เป็นเบอร์ที่ทำให้ชีวิตเราดีหรือว่าทำให้ชีวิตเรา
ลง
แย่ลงนะฮะก็จะดูให้ในเบื้องต้นนะฮะคือจะดูให้ครับ
อย่าลืมนะคะ ฝากเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หรือส่ง inbox มาหาออนได้นะคะ เดี๋ยวออนจะได้บอกส่งเบอร์ให้อาจารย์พิศิฏฐ์ดูให้นะคะว่าอาจารย์พิศิฏฐ์เมตตามากนะคะ
นะครับ
มีคนทิ้งเบอร์มีคนถามคำถามเยอะเลยครับ <laughs> ปรากฏว่าเยอะมากเลยครับ
โอ เค
มีหลายท่านครับพี่อิดด้วย
มีคนขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ด้วยนะคะ บอกว่า
อ๋อ
มีคุณอิด
0626396935 นะคะ
โอ้ 15
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีคุณพัฒนาน
โอ้มีหลายเบอร์ที่ต้องแก้ไขครับมีหลายเบอร์
เดี๋ยว มีหลายเบอร์ที่ต้องแก้ไขนะคะ แล้วถ้าเบอร์ต่างประเทศนะคะอาจารย์
ก็ มีความหมายเดียวกันนะเพราะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์สากล
อ๋อมีความหมายเหมือนกัน อ๋
ความหมายเป็นสากลฮะ อยู่ประเทศไหนก็
อเดี๋ยว ของพี่บุษยรัตน์อยู่สวีเดน เดี๋ยวอาจารย์ดูช่วยดู
สวีเดนก็
ย้ำอีกทีนะครับ
ให้นะคะ
ใช้เหมือนเดียวกัน
ขอย้ำอีกทีว่ารางวัลนี้อาจารย์ได้ในสาขาอะไรนะครับชัดชัดชัดๆอีกที
สาขาที่อาจารย์ได้นะคะ อาจารย์พิศิฏฐ์พิชิตบวรศักดิ์นะคะ สิ่งที่อาจารย์ได้คือผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์ลายนิ้วมือและเบอร์มงคลนะคะ สาขาผู้ส่งเสริมและพัฒนาด้านการศึกษาดีเด่นค่ะ
คือการศึกษา
เห็นไหมคะ
ที่ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยนะฮะ
เห็นไหมคะ
เป็นการศึกษาที่สามารถมาช่วยเพื่อนเราได้นะเพื่อนเราที่มีความเดือดร้อนทั้งด้านส่วนมากเป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็นแต่มันสามารถที่จะทำให้ชีวิตเราร่วงหรือ
ดิ่งลงเหว
ดิ่ง นะหรือว่ารุ่งขึ้นได้นะ
หรือล่วง 0626396935ค่ะ
เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์มงคลอยู่ฮะแต่ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึง นะครับคือเลข9669เนี่ยคือจะเป็นเบอร์เหมือนกับ การใช้จ่ายเงินเหมือนกับจะเงินสะพัดหมุนเข้าหมุนออกคล้ายๆว่าสภาพคล่องนะฮะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเราต้องมีสติในการใช้เงินเมื่อเรารู้ว่าคือเงินสะพัดอ่ะคือเงินที่ไหลเข้าไหลออกแต่เรารู้จัก
เข้าเร็วออกเร็วมาก
ถ้ามีสติปุ๊บเราจะโอเคสติที่ถ้ามีสติปุ๊บนี่สามารถจะหยุดยั้งสิ่งอื่นได้ครับ
และคุณพัฒนันนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยให้ความรู้ไว้เบื้องต้นก่อน คือถ้ามีเลขศูนย์อยู่ในเบอร์เนี่ย คือ ถ้าพูดง่ายๆคือ มันไม่โอฮะคล้ายๆว่าจะติดลบพูดง่ายๆคือห้ามเลย
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าคนที่มีได้คือคนที่เฉพาะ
อือฮึ
ครับไอ้คำว่าเฉพาะนี่คือยังไงนะ
หมายถึงว่าเป็นครูบาอาจารย์แบบเซียนนะฮะ
อืม
แบบเซียนแบบถ้าเป็นหมอก็เป็นหมอแบบระดับนายแพทย์แบบเป็นอาจารย์ เป็นศาสตราจารย์นายแพทย์เป็นมงคลอยู่แล้วคือต้องเอาสติกำกับด้วยคือมันจะช่วยให้เราเนี่ยทะยานขึ้นไป
บอกคนเรานะจะเปลี่ยนเบอร์ดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างบารมี สิ่งดีๆมันก็จะไม่เกิดกับชีวิตเรา
ถูกต้องครับ
ถ้าเราสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองมันขยันทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิรักษาศีลเหมือนที่อาจารย์บอกต้องมีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ครับ ครับ
ฝึกให้กับชีวิตแล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้น
ครับ
เขาเรียกอะไรเป็นจุดเปลี่ยนของพี่ออน
ใช่
ก็เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกัน
จุดเปลี่ยนของออนนะคะออนเนี่ยเปลี่ยนเบอร์อาจารย์พิสิทธิ์นี่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังอาจารย์เนี่ยโทรมาถามออนใช่ไหมคะ แต่เวลาที่ออนเปลี่ยนเบอร์กับอาจารย์อาจารย์ก็จะให้ออนไปทำบุญสารพัดอย่างออนเร่งทำบุญ งวดแรกหลังจากที่เปลี่ยนเบอร์ออนถูกเลขท้าย2ตัว แล้วงวดถัดไปออนถูกแจ็คพอตรางวัลที่1ออน
เนี่ยที่แรกยังไม่เชื่อเลยที่แรกยังไม่เชื่อ
แล้วอาจารย์พิสิทธิ์โทรมาอาจารย์พิสิทธิ์นี่แบบเปลี่ยนเบอร์ให้แล้วอาจารย์แบบติดตามไงติดตามว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่แต่ คือถ้าเบอร์ดีอยู่แล้วก็ให้ใช้เบอร์นั้นแล้วก็ สร้างคุณความดีให้กับตัวเราเองคือพัฒนาตัวเราเองแล้วเบอร์ก็จะส่งเสริมตัวเราให้เจริญรุ่งเรืองตามความหมายของตัวเลขที่เราใช้อยู่นั่นเองครับ
พี่ผุษยารัตน์บอกว่าขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวท่านอาจารย์ดูให้นะคะ ใครก็ตามที่มาดูย้อนหลังนะคะจะฝากเบอร์ได้ก็ฝากเบอร์ได้เลยนะคะเดี๋ยวท่านอาจารย์ ดูให้นะคะว่าเบอร์นั้นเป็นยังไง เบอร์คุณอะจะรุ่งหรือจะเด่งลงเหวนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวท่านอาจารย์ดูให้นะคะ โอเค ก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณอาจารย์มากๆที่ช่วยทำให้ชีวิตออนดีขึ้น
สวัสดีครับ ครับยินดีครับด้วยความยินดี
แล้วก็แสดงความยินดีอย่างสูงนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับคุณออนสวัสดีครับ
เปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนชีวิต สำหรับทุกท่านที่เปลี่ยนเบอร์มงคลกับทางเพจของเราได้นำปัจจัยเพื่อไปทำบุญถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์อาพาธเพื่อให้ทุกท่านได้รับความเป็นสิริมงคล เงินทองไหลมาเทมามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวย สุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ
โปรโมชั่นวันพ่อ เบอร์มงคลของคุณผู้ชาย พิเศษจากราคา 3,000 บาท เหลือเพียง 1,456 บาท จำนวนจำกัดเพียง 63 หมายเลขเท่านั้นค่ะ